ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง วิถีเกษตรคนเลี้ยงไก่นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง เกล็ดแข้งกำไลตรงเดือยนะครับ หรือว่าเกล็ดแข้งกำไลหน้าเดือยนะครับ ไก่นะครับที่มีแข้งลักษณะแบบนี้ <coughs> จัดได้ว่าเป็นไก่ที่มี ลำหักลำโค่นนะครับ ตีไก่เนี่ย เจ็บลึกนะครับ ตีไก่มีอาการนะครับ จากประสบการณ์ตัวผมนะครับที่เจอมานะครับ ไก่ตัวไหนนะครับที่มีแข้ง กำไลหน้าเดือยแบบนี้นะครับ หรือตรงเดือยเนี่ยเป็นไก่ที่ ตีไก่เจ็บลึกนะครับ ตีไก่ผวานะครับเนี่ยอย่างแข้งนี้นะครับ กำไลหน้าเดือยเนี่ยแข้งสีเหลืองเนี่ย ก็เป็นไก่ของผมเองนะครับ แบ่งไปตอนเป็นหนุ่มนะครับ แบ่งไปเจ้าของใหม่เอาไปตี สี่เที่ยวนะครับ ชนะสามเที่ยวเสมอหนึ่งเที่ยวนะครับ ตีสี่เที่ยวเนี่ย ตีมีลำหักมีลำชักตลอดนะครับ มีหักให้เห็นนะครับ ได้ตีก็ถือว่ามีลำหักให้เห็นเลยนะครับเนี่ยแข้งคู่นี้นะครับ ตีสี่เที่ยวชนะสามเสมอหนึ่งนะครับ ไก่ที่มีกำไล หน้าเดือยหรือกำไลตรงเดือยเนี่ยจัดว่าเป็นไก่ที่มี ลำหักลำชัก มี ลำตีผวา ถือว่าดีมากนะครับสำหรับไก่ กำไลหน้าเดือยแบบนี้นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกล็ดหนึ่งแข้งนะครับที่หายากนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้ก็แนะนำให้เก็บไว้ลองเช็คดูนะครับว่าจะเป็นเหมือนผมไหมนะครับ ทั้ง ที่ผมเจอมานะครับ ไก่แบบนี้ตีเจ็บครับ ถือว่าเป็นแข้งที่พิเศษอีกแข้งหนึ่งของไก่ชนเลยนะครับ ถือว่าเป็น เกล็ดแข้งหายากนะครับ สำหรับกำไลหน้าเดือยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียง เกล็ดแข้งกำไลหน้าเดือยนะครับ ลำหักลำชักลำโค่นนะครับ ตีไก่เจ็บลึกนะครับ ไก่ที่มีกำไลหน้าเดือย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งข้างหรือว่าสองข้างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ เพียง แค่นี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมาเป็น แข้งแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ